หายไปไหน ปั้นจั่นปรมะเผยสาเหตุไม่รับงานวงการ 2 ปี โลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับปั้นจั่นปรมะ เราจะเห็นผลงานของเขามากมายหลายบทบาท แต่มีช่วงหนึ่งเขาหายไปไม่รับงาน 2 ปีแถม unfollow IG ดาราทุกคนไม่ follow ใครเลย โดยหนุ่มปั้นจั่นก็ได้เปิดใจผ่านรายการ The Driver EP 266 เผยสาเหตุไม่รับงานเพราะติดกอล์ฟอยากเป็นโปรกอล์ฟจริงๆ ก็คือหมดไฟตนเป็นซึมเศร้ารู้สึกเบื่อทำงานรู้สึกจำเจไม่ได้ผิดที่งานแต่ผิดที่ตนมีความคิดแปลกๆ คิดว่างานเดิมๆบทเดิมๆรู้สึกการแสดงวิญญาณนักแสดงไม่สิงเข้าร่างกายโทษรอบๆหมดเลยยกเว้นตัวเองตอนนั้นบุพเพสันนิวาสจบเงินเยอะ ถึงเวลาที่หยุดทำงานแล้วไปค้นหาตัวเอง ซึ่งการหยุดทำงานของปั้นจันหมายถึงเอาเบอร์ผู้จัดการออกปิด DM ขาย RM 1 เรือนขายรถตู้เวลไฟอาร์ฟอร์ดมัสแตงขายทุกอย่างแล้วกำเงินเป็น 10 ล้านพร้อมบอกเพื่อนจะเลิกรับงานแล้วไปตีกอล์ฟ ทั้งนี้หนุ่มปั้นจันเผย unfollow แทบทุกคนในวงการเพราะเห็นทุกคนทำงานไปอยู่ปาร์ตี้กันไปสนุกกันตนรู้สึกทุกข์ใจ และไปตีกอล์ฟไปอยู่กับการตีกอล์ฟ2 ปี และลงแข่งโปรทัวร์แต่ก็เครียดเพราะคาดหวังอยากเป็นโปรทัวร์อยากประสบความสำเร็จ แต่พอรู้สึกไม่ดีสักทีเริ่มเครียดรู้สึกตีกอล์ฟไม่มีความสุขแล้ว จนกระทั่งตัดภาพมาเงินหมดก่อนตีกอล์ฟก็เคยไปเที่ยวกับรุ่นพี่ รุ่นน้องเคยหมดวันละ 60 000 70000 บาทแม่ไม่รู้ เคยมีเงินสดในบัญชีตัวเอง 4 ล้านแป๊บเดียวใช้เวลานั่นแหละคือเงินในบัญชี 4 ล้านมันหมด เพราะเราใช้บันเทิงอย่างเดียว จนกระทั่งแม่บอกเงินในบริษัทเริ่มติดลบยังจัดการตัวเองไม่ได้สุดท้ายทุกอย่างนิ่งกลับมาสู้ความจริงกลับมาใช้สติมากขึ้นเหมือนหลงทาง พร้อมเผยเพื่อนรักอย่างพิชกาชัยเป็นคนเตือนสติบอกควรกลับมาทำงานใช้ชีวิต balance ชีวิตออกมาเจอ เพื่อนบ้างตอนนี้กลับมารับงานเต็มที่แล้ว